สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านครับ สำหรับมื้อนี้ก็ มีโอกาสได้ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อมเหศักดิ์ หนึ่งในเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบบึงแก่นนครนะครับ ที่ชาวขอนแก่นให้การ เชื่อกันว่า ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำหรับ ศาลเจ้าพ่อมเหศักดิ์นี่คือสถาปัตยกรรมที่เลียนแบบขอมนะครับ ชาวขอนแก่นก็เชื่อกันว่าผู้ที่มาสักการะบูชา จะได้รับพรครับ ด้านยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจบารมีนะครับ สำหรับท่านใดที่ ได้มายาม ขอนแก่น ก็แวะมาสักการะบูชาได้เด้อครับ สวยงามครับ หนึ่งในเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวขอนแก่นให้การเคารพและบูชาครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ มีความสุขร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสู้ๆครับ